เวลาที่เราต้องไปติดต่อหน่วยงานราชการเนี่ย เคยรู้สึกไหมครับว่า โหกฎระเบียบอะไรมันเยอะแยะซับซ้อนไปหมดเลย แต่รู้หรือเปล่าครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีเหมือนคู่มือเล่มหนึ่งเลยนะ ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อปกป้องสิทธิของเราทุกคนเลยครับ คู่มือที่ว่านี้ก็คือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ที่เราจะมาทำความเข้าใจแบบง่าย ๆ กันในวันนี้ครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่ากฎหมายฉบับนี้มีอะไรบ้าง เราจะแบ่งเป็น 5 เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจากภาพใหญ่ ๆ เลยว่ามันคือกติกาของรัฐยังไง แล้วไอ้คำสำคัญที่ว่าคำสั่งทางปกครองเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็กฎของฝั่งเจ้าหน้าที่ล่ะ มีอะไรที่ต้องทำตามบ้าง สิทธิของเราล่ะ มีอะไร แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลย ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับคำสั่งเนี่ย เราจะโต้แย้งได้ยังไงบ้าง ผมว่านะคำถามนี้เนี่ยหลายคนคงพยักหน้าหงึกๆเลยแหละครับไอ้ความรู้สึกแบบสับสนงงๆ หรือบางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยแฟร์เลย เวลาไปติดต่อราชการเนี่ยมันเป็นเหมือนประสบการณ์ร่วมของหลายๆ คนเลยนะครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นเลยว่าทำไมเราถึงต้องมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา ก็จากความรู้สึกงงๆสับสนๆที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้แหละครับ พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ก็เลยเข้ามาเป็นเหมือนกับกติกากลาง เพื่อแก้ปัญหานี้เลย มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเป๊ะๆที่เจ้าหน้าที่รัฐทุกคนต้องใช้ เพื่อให้การทำงานมันโปร่งใส เป็นธรรมกับเราทุกคนไงครับ คือหัวใจหลักของพรบฉบับนี้เลยนะ คือการการันตีว่าอำนาจของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะถูกใช้ตามใจชอบไม่ได้นะ แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบที่ชัดเจนมากๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวจริงๆครับ นั่นก็คือการคุ้มครองสิทธิของประชาชนอย่างเราๆนี่แหละ เอาละครับ มาถึงคำศัพท์ที่จะต้องบอกว่าสำคัญที่สุดของกฎหมายฉบับนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือคำว่าคำสั่งทางปกครองครับ เพราะทุกอย่างที่เราจะคุยกันต่อจากนี้ มันจะวนเวียนอยู่กับการกระทำของเจ้าหน้าที่ประเภทนี้แหละครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับคำสั่งทางปกครองก็คือการตัดสินใจอะไรก็ตามของเจ้าหน้าที่ ที่มีผลกับเราโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆ อย่างเช่น อนุมัติใบอนุญาตให้เราเปิดร้านได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เช่น การปฏิเสธคำขอต่างๆ ของเรา การกระทำทั้งหมดนี่แหละครับที่เรียกว่าคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 5 และมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้ทั้งหมดเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากฎหมายนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ยาวิเศษที่ใช้ได้กับทุกเรื่องนะ ในมาตรา 4 เนี่ยเขาก็บอกข้อยกเว้นไว้ชัดเจนเลยครับ อย่างการทำงานของรัฐสภาหรือครม อันนั้นมันเป็นเรื่องนโยบายภาพใหญ่ หรือว่ากระบวนการในศาล อันนั้นเขาก็มีกฎหมายเฉพาะของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องปฏิบัติการทางทหารกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย พวกนี้จะไม่เข้าข่ายครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งของเจ้าหน้าที่กันบ้างดีกว่า ถ้าเราเปรียบว่ากระบวนการพิจารณาต่างๆ เนี่ย มันเหมือนการแข่งขันกีฬาเจ้าหน้าที่ก็คือกรรมการผู้ตัดสินนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่ากฎหมายก็วางกติกาไว้ชัดเจนเลยว่ากรรมการต้องเป็นกลางครับ หลักการสำคัญมากๆเลยก็คือความยุติธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คนตัดสินไม่มีอคติ หรือไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง กฎหมายก็เลยต้องตั้งเงื่อนไขต่างๆ ขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความลำเอียงในการพิจารณาไงครับ และนี่ก็คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ จากมาตรา 13 คือเจ้าหน้าที่จะมาพิจารณาเรื่องของเราไม่ได้เลยนะ ถ้ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรส เป็นญาติกัน หรือว่ามีเรื่องธุรกิจเกี่ยวข้องกันอยู่ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อป้องกันสิ่งที่เราเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่ให้การตัดสินมันเอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง นั่นเองครับ โอ้โห สไลด์นี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะประโยคนี้มันสรุปหัวใจของกฎหมายได้ดีจริง ๆ คือในมาตรา 16 เนี่ยเขาไม่ได้หยุดแค่ความสัมพันธ์ที่ระบุไว้ชัดๆ เท่านั้นนะครับ แต่ยังครอบคลุมไปถึงเหตุอื่นใด ซึ่งมีสภาพร้ายแรง ที่อาจจะทำให้การพิจารณาไม่เป็นกลางได้อีกด้วย ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำหลักการที่ว่าความเป็นกลางนี่แหละ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ มาถึงส่วนที่ผมว่าสำคัญที่สุดสำหรับพวกเราประชาชนทุกคนแล้วครับ นั่นก็คือสิทธิที่เรามีในกระบวนการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ การที่เรารู้สิทธิพวกนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนสถานะเราเลย จากที่เคยเป็นแค่ผู้รับฟังเฉยๆ ให้กลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในกระบวนการได้อย่างเต็มตัวเลยแหละครับ อันนี้คือสิทธิขั้นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ตามมาตรา 30 เนี่ย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะออกคำสั่งอะไรก็ตามที่มันจะส่งผลเสียกับเรานะ เขาต้องเปิดโอกาสให้เราได้รู้ก่อนว่า เขาใช้ข้อเท็จจริงอะไรมาพิจารณา และที่สำคัญยิ่งกว่าคือ ต้องให้โอกาสเราได้โต้แย้ง ได้ชี้แจงในมุมของเราด้วยครับ นอกจากสิทธิที่ได้พูดแล้ว เรายังมีสิทธิที่จะแสดงหลักฐานด้วยนะครับ คือเราสามารถยื่นเอกสารต่างๆ หรือว่าจะอ้างพยานบุคคลมาให้ข้อมูลสนับสนุนฝั่งเราก็ได้ นี่แหละครับคือเครื่องมือสำคัญเลย ที่จะทำให้การต่อสู้ของเรามันมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วเพื่อให้การโต้แย้งของเรามันมีประสิทธิภาพสูงสุด มาตรา 31 ก็เลยให้สิทธิเราในการเข้าถึงข้อมูลด้วยครับ คือเราสามารถขอดูเอกสารที่เจ้าหน้าที่ใช้พิจารณาเรื่องของเราได้เลย เพื่อที่จะได้รู้ว่า เอ๊ะ เขาใช้ข้อมูลอะไรเป็นฐานในการตัดสินใจ แล้วเราจะไปโต้แย้งตรงจุดไหนได้บ้าง และสุดท้ายเลย ถ้าเรารู้สึกว่า โอ้โห กระบวนการมันซับซ้อนจังเลย หรือว่าเราไม่ค่อยมั่นใจ มาตรา 23 ก็บอกไว้ชัดเจนเลยครับว่า เรามีสิทธิ์ที่จะนำทนายความหรือที่ปรึกษาเข้ามาช่วยให้ตลอดทั้งกระบวนการเลย เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเราจะใช้สิทธิของเราได้อย่างเต็มที่ที่สุดครับ เอาละครับ หลังจากที่เรารู้สิทธิของตัวเองไปหมดแล้วคำถามต่อมาก็คือ และถ้าผลการตัดสินใจ หรือไอ้คำสั่งทางปกครองที่ออกมาเนี่ย เราไม่เห็นด้วยล่ะ จะทำยังไงได้บ้าง ส่วนนี้คือขั้นตอนที่จับต้องได้และเป็นประโยชน์มากๆครับ กระบวนการอุทธรณ์ตามมาตรา 44 นะครับ จริง ๆ แล้วมันตรงไปตรงมามากเลย เริ่มจากเราทำคำอุทธรณ์เป็นหนังสือนะครับ เขียนไปเลยว่าเราไม่เห็นด้วยเรื่องอะไร เพราะอะไร จากนั้นก็ยื่นกลับไปที่เจ้าหน้าที่คนเดิมนั่นแหละครับ ที่ออกคำสั่ง พอเขารับเรื่องแล้ว เรื่องของเราก็จะถูกพิจารณาใหม่อีกครั้ง หรืออาจจะถูกส่งต่อไปให้ผู้บังคับบัญชาที่สูงกว่าเป็นคนตัดสินครับ แต่ มีจุดหนึ่งที่สำคัญที่สุดและต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือตัวเลขนี้ครับ 15 เรามีเวลาแค่ 15 วันเท่านั้นนะครับ นับจากวันที่ได้รับแจ้งคำสั่งในการยื่นอุทธรณ์ตามมาตรา 44 ย้ำว่าแค่ 15 วันนะครับ ถ้าเกินกว่านี้ไปจบเลยครับ ถือว่าเราหมดสิทธิในการอุทธรณ์ทันที และเพื่อไม่ให้กระบวนการมันยืดเยื้อจนเกินไปนะครับ กฎหมายก็กำหนดกรอบเวลาให้ฝั่งเจ้าหน้าที่ไว้ด้วยเหมือนกัน ตามมาตรา 45 นะครับ เขามีเวลา 30 วันในการพิจารณาคำอุทธรณ์ของเรา และถ้าจะต้องส่งเรื่องต่อไปอีก คนที่มีอำนาจสูงกว่าก็มีกรอบเวลาอีก 30 วันในการตัดสินครับ สุดท้ายนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าการทำความเข้าใจพรบฉบับนี้เนี่ยมันเหมือนกับการเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย จากที่เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่าเป็นฝ่ายตั้งรับ คอยสงสัยว่าเจ้าหน้าที่เขามีอำนาจทำอะไรกับเราได้บ้าง เปลี่ยนมาเป็นการเป็นฝ่ายที่เข้าใจเกม แล้วตั้งคำถามใหม่ว่า แล้วสิทธิของเราล่ะ คืออะไร ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจที่สำคัญมากๆ ของการเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยเลยครับ